มาบันทึกการเทรดนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะครับเวลาตอนนี้อยู่ที่ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับตอนนี้มีคู่เงินหลายๆคู่ให้เปิดขึ้นนะครับถ้าเป็นในส่วนของตัวฝั่งลูกศรขาขึ้นให้กด sell นะครับ <coughs> คู่ G นะครับกด sell ต่อ นะครับคู่นี้นะครับกด sell ต่อนั่นเองนะครับอลองดูว่าในช่วงเวลาประมาณสองทุ่ม นะครับว่าจะมีการกลับตัวอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็เป็นในเรื่องของฝั่งขาลงนะครับในส่วนของตัว คู่เงินที่ลงท้ายที่ที่ตระกูล U นะครับ อี ยู อาร์ นะครับ เอ ยู ดี นะครับตอนนี้ก็คือเป็นเทรนในเรื่องของตัวฝั่งลงลองไปดูคู่ใหญ่ของเขานะครับก็คือในคู่ของในส่วน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี กันนะครับ อ่าซึ่งมันลงอยู่แล้วนะครับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ทำให้หลายๆคนบาดเจ็บ เยอะพอสมควรนะครับในการที่มีการสวิงอยู่ตลอดเวลาตอนนี้ก็คือเริ่มที่จะมีความแข็งแรงในเรื่องของตัว เงินของ ยู เอส ดี นะครับทำให้เงิน ยู เอส ดี มีความแข็งกว่าในส่วนของตัว อี ยู นั่นเองนะครับ มาดูต่อนะครับตอนนี้ ก็ติดลบไปอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่ ดอลลาร์นะครับ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับเมื่อกี้สัญญาณเพิ่งออกมา ติดลบไปจุดเก้าหกนะครับก็เริ่มที่จะกลับมาบวกเรื่อยๆนะครับช่วงเวลานี้ ลองสังเกตนะครับในเรื่องของการบันทึกทุกๆครั้งนะครับก็จะมีในเรื่องของตัว local time นะครับว่าเวลาขึ้นเท่าไหร่แล้วก็ลองสังเกตในส่วนของช่วงเวลาของประเทศไทยนะครับว่าตอนแต่ละช่วงเวลามีการเป็นบวกเป็นลบ แล้วควรเชียร์ปิดในช่วงเวลาไหน ดีนะครับวันนี้อาจจะปล่อยไปรันไปยาวๆถึงประมาณสักสองทุ่มสิบนาทีนะครับแล้วก็ถ้าใคร ที่สนใจดูต่อก็ลองมาดูกราฟที่ย้อนหลังดูในแต่ละคู่นะครับมีการกด sell ตัวนี้ผมกด sell เพิ่มนะครับ เท่ากับคู่ที่เปิดก่อนในช่วงเวลาดังกล่าวกับคู่ที่เปิดหลังนะครับตอนนี้ สิบเก้านาฬิกา ห้าสิบแปดนะครับ วันนี้คู่หลายๆคู่นะครับก็ไม่ค่อยมีในส่วนของตัว timing เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ติดลบไป สองจุดเจ็ดสอง นะครับตอนนี้เวลาอยู่ที่ สองทุ่มตรง นะครับว่าจะมีการกลับตัวยังไงกันไหมนะครับตอนนี้ก็คือเทรนในส่วนของฝั่ง อี ยู ก็ อ่า ยูโรนะครับก็เป็น ต่อสู้กันนะครับก็เป็นจะเฉลี่ยในเรื่องของการที่เราจะทำในเรื่องของตัวกิจแล้วก็ปล่อยให้มันลงมา ตอนนี้ติดลบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไปที่ สาม จุดสองสี่ ตอนนี้ติดลบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไป มีเสียงแซ่เล็กน้อยเมื่อสักครู่นี้ สองจุดเจ็ด แล้วนะครับลงมาเรื่อยๆ เป็นแค่บันทึกเฉยๆนะครับวันนี้ไม่มีมุกอะไรไม่ อยากจะดูในเรื่องของ วันนี้วันพุธนะครับซึ่งจะมีเรื่องของตัวค่า swap ที่เกิดขึ้น เท่าไหร่นะครับสามเท่านะครับว่าวันนี้อาจจะมีผลในเรื่องของการเทรดอย่างไรกันบ้างนะครับ สองทุ่มสองนาทีนะครับเมื่อกี้ติดลบไปสูงสุดอยู่ที่ประมาณสักสี่ดอลลาร์นะครับสามดอลลาร์กว่านะครับแล้วก็ตอนนี้มี สัญญาณ คู่ที่ซื้อไปทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคู่นะครับเริ่มลดลงนะครับเริ่มมีการขยับตัวขึ้นตอนนี้สองทุ่มสองนาที นะครับ คู่ที่การติดลบเยอะสุดนะครับคือในส่วนของคู่ อี ยู นั่นเอง นะครับลองมาดูตัวอื่นดูดีดูนะครับตอนนี้ก็คือจะมีในส่วนของตัว คู่ อี ยู อาร์ ซี เอ ดี นะครับ ยู แคด ที่เกิดขึ้นนะครับก็หลังจากที่บอกว่ามันมีเรื่องของ มีแนว รับนะครับมีตัว support สามอยู่ในบริเวณนี้นะครับตอนนี้ก็คือเริ่มมีการหดตัวเกิดขึ้นนะครับจริงๆแล้วถ้าเราเอาตัวนี้ไปใส่ในส่วนของตัว กาก System นะครับ ก็ยังเข้ามาในจุดที่จะชนกรอบนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าจริงๆแล้วน่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะเด้งในกรอบนี้นะครับ ติดลบไปแล้วที่จุดหกดอลลาร์นะครับอ่าเราลองมาใช้ในส่วนของ เทมเพลตที่เขาใช้กันอยู่นะครับ ค้างไปแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> อ่าน่าจะมีการกลับตัวนะครับ แต่ถ้าเราลองมองในส่วนของตัวเลขสามนะครับตอนนี้ก็คือมีสามบนสามล่างนะครับก็เป็นในเรื่องของตัวสามที่มีการ หดตัวลงมานะครับเป็น lower low เกิดขึ้นนะครับแต่ในส่วนของสามล่างก็คือยังมีเรื่องของการ เสมอตัวกันอยู่นะครับก็ยังเป็นทรงจริงๆก็ยังเป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับถ้าลงมาก็คือลงมาแรงพอสมควรเลยนะครับ stochastic ที่ชี้ประเด็นอยู่นะครับตอนนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของซิกแซกมากกว่านะครับแต่เน้นในเรื่องของขาลงนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวขาลงถ้าเราจะสังเกตจากตัว Sto นะครับก็จะมีการ ราคาลงนะครับลงแรงนะครับแต่พอมีการขึ้น เช่นเส้นนี้นะครับ มันมีขึ้นเล็กน้อยนะครับก็ยังเป็นในเรื่องของ ขาลงอยู่นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเทรนด์หลักในส่วนของหนึ่งชั่วโมงถ้าเป็นใน time frame หนึ่งวัน นะครับก็ เริ่มที่จะมีการ พักตัวแล้วก็ตันในส่วนของการลงต่อนั่นเองนะครับของในส่วนของตัว Sto ที่บอกว่ามีความแข็งแรงนะครับในเรื่องของขาลง ต่อมาเราไปกลับไปดูที่ Deskboard นะครับตอนนี้ติดลบไป หนึ่งจุดเก้าสอง เวลาที่ สองทุ่มห้านาทีนะครับสอง อาจจะ เลยไปนะครับก็ สังเกตกันเอาไว้นะครับในส่วนของตรงนี้ว่ามันก็จะมีในส่วนของ ราคาที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้ผมจะลองปิดให้ดูนะครับในส่วนของการใช้ Deskboard นะครับที่ บางคนบอกว่ามีปัญหาเรื่องของการใช้งานนะครับผมอาจจะผมจะลองกด close ตัวนี้นะครับตัว C นะครับสำหรับในเรื่องของตัว E U R A U D นะครับถ้า ซี บี ก็คือ close buy ซี เอส คือ close sell นะครับผมกด close ตัวนี้ที่มันทำกำไรไปแล้ว หายไปแล้วนะครับแล้วในส่วนของตัว history ที่เกิดขึ้นนะครับ ยกไม่ขึ้น นะครับ history นะครับเนี่ยมี ศูนย์จุดสองห้า นั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ dashboard ตรงนี้ได้เดี๋ยวผมจะลองกดเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ คำสั่งซื้อคำสั่งขายเช่นในส่วนของตัว อี ยู อาร์ เอ ยู ดี ก็ยังบอกว่าเป็นในเรื่องของตัวสัญญาณที่ขึ้นอยู่ก็ลองกดนะครับคือถ้าเป็นลูกศรขาขึ้น นะครับก็สามารถที่จะกดในส่วนของฝั่ง sell เหมือนเดิมก็ได้นะครับเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ ตัว เอ วี เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะมาดูอย่างคร่าวๆได้นะครับถ้าเป็นในส่วนของสี่สิบเก้าฝั่งที่เป็นสีเขียวห้าสิบนะครับ จริงๆก็คือจะเป็นในเรื่องของสัญญาณขาขึ้นนั่นเองนะครับถ้ามีฝั่งที่มันติดลบห้าสิบสองตรงนี้คือจะเป็นฝั่งขาลง เราก็สามารถที่จะใช้ตรงจุดนี้ นะครับ ดูเพื่อขยายว่าเราสามารถที่จะเล่น กรอบได้เท่าไหร่บ้างนะครับสมมุติผมเข้าไปดูที่ เอ ยู ดี ซี เอ ดี ตัวนี้นะครับ อ่า ก็คือขึ้นมาเดี๋ยวพอมาถึงเลขสามปุ๊บนะครับพอมันอยู่ใกล้ๆกันก็จะเกิดในเรื่องของตัวสัญญาณ บายเกิดขึ้นนั่นเองนะครับแต่ในส่วนของตัว เอ วี เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันจะขึ้นประมาณสักหกสิบแล้วถึงในส่วนของตัวสัญญาณ buy จะเกิดขึ้นก่อนนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นตัว buy ของตัว จี บี พี ซี เอส เอฟ นะครับตอนนี้ติดลบอยู่ จุดศูนย์ห้า นะครับก็ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณหกสิบหกนั่นเองนะครับอ่ะลองดูนะครับตอนนี้ขึ้นมาที่หกสิบสองอ่ะหกสิบนะครับ อ่านี่หกสิบแปดอ่ะคราวนี้คือเลยไปแล้วลองมาดูนะครับ U เอ่อ เอส ดี ซี เอส เอฟ นะครับว่าอยู่ในเทรนขา อะไรกันแน่นะครับ อ่ามีตัว buy นะครับเมื่อกี้ ก็เป็นเทรน ยังเป็นซิกแซกอยู่นะครับยังเป็นตัว sideway ของตัวตัวนี้นะครับ อืมอ่าเดี๋ยวผมจะลองใส่ตัว auto เพิ่มเติมลงดูนะครับว่า auto เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวถ้ามีคู่ไหนเกิดขึ้นมามันก็จะมีการว่า auto ตัวนี้นะครับโดยที่ตัว alert ก็จะเด้งขึ้นมานะครับโดยที่ผมใช้ในส่วนของ เอ็ม เอ หนึ่ง เอ็ม เอ สอง เอ บี ซี สี่เปอร์เซ็นต์ เอฟ ดี นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว auto นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้ากดเรียบร้อยแล้วเราก็กดในส่วนของตัว Reset อี เอ เพิ่มเติมนะครับเพื่อให้มีการเก็บข้อมูลเกิดขึ้น ตอนนี้ติดลบนะครับอยู่ที่ เก้าจุดเก้า อ่า หนึ่งจุดศูนย์เก้า นั่นเองนะครับ ส่วนคู่เงินของวันนี้นะครับของวันที่ ยี่สิบหก เดือน แปด นะครับถ้าเราลองไปดูในส่วนของตัว Stochastic เกิดขึ้นนะครับถ้าเรา Sto จะมีในเรื่องของการที่มีการหักหัวขึ้นนั่นเองนะครับก็เป็นจังหวะที่สามารถที่เข้าได้นะครับแต่บางครั้งก็คือถ้า ตัว Sto เนี่ยมาอยู่ด้านบนสุดก็อาจจะมีเรื่องของการย่อตัว แล้วก็พักระยะเวลานั้นไว้นะครับ ตอนนี้พอร์ตนะครับอยู่ที่จุดศูนย์หกนะเพิ่มมาแล้วนะครับจุดหนึ่งสามในเวลา สองทุ่มสิบนาทีนะครับก็ลองปล่อยให้มันรันดู หลายๆตัวนะครับตอนนี้อ่าเป็นบวกแล้วนะครับสองทุ่มสิบนาทีนะครับ บวกไปรวมๆแล้วก็หนึ่งร้อยจุดนะครับ โดยที่ผมไม่ได้สนใจกราฟที่อยู่หลังบ้านเลย หนึ่งจุดหกศูนย์ นะครับ โดยที่ติดลบไปก่อนหน้านี้อยู่ที่ประมาณสองดอลลาร์นะครับดังนั้นช่วงเวลาดังกล่าว นะครับวันนี้ก็คืออยู่ช่วงประมาณสองทุ่มอ่าทุ่มห้าสิบสามนะครับแล้วก็มาเมื่อกี้ก็คือประมาณสองทุ่มสิบนะครับก็บวกประมาณดอลลาร์กว่าตอนนี้เริ่มที่จะหดตัวลงมานะครับ ก็ลองสังเกตในเรื่องของช่วงเวลาที่บันทึกได้นะครับว่า ได้ตรงช่วงไหนนะครับเมื่อกี้ผมได้ปิดในส่วนของ อี ยู อาร์ เอ ยู ดี ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังสามารถทำกำไรได้อยู่เองนะครับ ขึ้นมาที่จุดแปดสองจุดแปดสี่ละ นะครับก็บวกมาได้ดอลลาร์กว่านั่นเอง สัญญาณทุกอย่างดับไปแล้วนะครับตอนนี้ก็คือขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ถือว่าก็มีการที่บวกขึ้นนะครับก็มีอยู่ตัวสี่คู่สกุลเงินนะครับแล้วก็ลบไปที่สองคู่สกุลเงินโดยที่เรื่องของตัวสัญญาณก็ถือว่าถูกต้องอยู่ นะครับก็สามารถที่จะ follow ในสัญญาณนี้ต่อไปในช่วงค่ำของวันนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ อขอปิดก่อนนะครับตัวนี้ผมก็กดในส่วนของการ close all นั่นเองนะครับก็จะมีการรันปิดทั้งหมด นะครับก็ได้มาทั้งหมดจุดเก้าสามดอลลาร์